สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมตั้มทีวีนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาล้างรถเกี่ยวนะผมก็ได้ล้างไปแล้วนะผม ก็ยังไม่เสร็จนะผมวันนี้มา2คนนะผมน้องบอสไปทำธุระที่ ตัวเมืองนะครับผม ก็อยู่กับตั้มทีวีนะครับวันนี้พามา ล้างเจ้า DC93 นะผม ที่ฝายนะครับ นี่นะครับผมบ้านหนองยางนะครับผมฝายบ้านหนองยางนะครับน้ำใสนะครับ ใช้ ปั๊ม ไดโวนะผมสูบขึ้นมานะครับผมเป็นไดสูบขึ้นมานะผม ก็ขี้ตมเยอะเลยนะผมขยับไปรอบหนึ่งแล้วนะผม ล้างเท่าที่ล้างได้นะผมเอาให้สะอาดที่สุดนะครับผม นี่นะครับ จะประมาณนี้นะผมจบงานนี้นะครับได้409ไร่นะผมประมาณ400กับอีก9ไร่นะครับผม พี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆได้กี่ไร่กันนะผม ฤดูกาลนี้ได้409ไร่นะครับกับทีมงานนะครับ ตามทีวีนะครับผม นี่ทีมงานสายบจวดนะผมดันบ่เคยสอดแจ้งนะผม ได้กลางดึกประมาณเที่ยงคืนก็หนีไปนอนแล้ว ไม่เคยสอดแจ้งจักเถื่อนะครับผมทีมงานนี้ เป็นทีมงานขี้ข้านนะครับผม มาดู <laughs> นี่พ่อยานะผม ถูสุดยอดนะผมทำความสะอาด ก็ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะผมก็ไปเรื่อยๆนะผม ล้าง2คนนะครับวันนี้ น้องบอสไม่ได้มานะครับผม เช้าไปไถมาแล้วนะครับผม ช่วงบ่ายก็เลยมาล้าง2คนนะผมยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับผม บรรยากาศ เย็นสดชื่นนะผมลมพัดแรงมากนะผมอยู่ที่ ฝายน้ำล้นห้วยแซวนะครับผมบ้านหนองยางตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม ฝายตรงนี้สร้างนะครับ เมื่อปี 2559 นะครับผม นี่นะครับผม
โอ้ย24 ล้านหมดเด้อ
<laughs> พ่อยาบอกฝายระดับ 40 กว่าล้านนะครับผมนี่นะ นี่นะ นี่นะครับผม ฝายน้ำล้นนะครับผมใช้เป็น ไดนะครับขนาดเล็กขนาดนิ้วหนึ่งนะผมสูบขึ้นมานะครับพอดีมีไฟฟ้ามาถึงนาพ่อยานะครับผม ก็ใช้เป็นไดนะครับผมสูบขึ้นมา แบตเตอรี่ก็ใกล้หมดนะครับท่านผู้ชม ขอดันอีกหน่อยนึงนะครับผมเพื่อได้เห็นบรรยากาศแล้วก็อรรถรสในการล้างรถนะผม ล้าง2คนนะครับตอนนี้ก็เริ่ม มึนแล้วผม <laughs> นี่400กับอีก9ไร่นะครับผมฤดูกาลนี้นะครับ ปีหน้าอาจจะได้น้อยกว่านี้เพราะรถเยอะนะครับผม ตรงนี้เป็นฝายน้ำล้นนะครับผม นี่ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับผมคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอให้รวยๆมันๆนะครับถูกหวย ทุกวันที่1และวันที่16ของทุกเดือนนะครับผม ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ